โอเคครับ ก็มาข้อ สามสิบเก้า นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเอ่อจงดูสมการรีดอกต่อไปนี้นะครับ อ่า ก็ ข้อนี้จริงๆแล้วก็คือจะคล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้เนาะ อืม ก็คือเรา อันนี้เราอาจจะใช้ทริคก็ได้ หรือว่าเราอาจจะใช้การ เอ่อดุลสมการแบบทั่วไปเลยก็ได้นะครับ อืม ใช้อันไหนก็ได้นะ โอเคไหม อ่า ซึ่งในที่นี้พี่จะใช้ทริคให้ดูแล้วกันเนาะ อืม ว่าข้อนี้ไม่ใช่ทริคหรอก เขาเรียกว่า เออ เทคนิคเนาะ ใช้เทคนิคให้ดูแล้วกันว่า ข้อนี้เราควรจะทำยังไงได้บ้างครับ โอเค ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจ เอ่อ เรื่องการดุลสมการ redox ก่อนนะ การดุล ดุล redox เนาะ อย่างที่บอกไปนะครับ ดุล redox เนี่ย point ของเรามีสอง point ถูกไหมครับ ก็คือ หนึ่ง อะตอมสองฝั่งเท่าถูกไหม สอง อะไรครับ ประจุสองฝั่งเท่า อ่า โอเคไหม อะตอมสองฝั่งเท่า ประจุสองฝั่งเท่า โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเรามาพิจารณา การใช้ทริคอันแรกก่อนเลย ก็คืออะตอมสองฝั่งต้องเท่ากันเนาะ โอเคไหม อ่า เพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็มาดูเลย เหมือนเดิมครับ เหมือนกับครั้งที่แล้วเลย ก็คือเราต้องดูว่า เอ่อ มีธาตุตัวไหนไหมนะครับ ที่มันมาจากแค่ฝั่ง เอ่อ แต่ละฝั่งเนี่ยมาจากแค่สารตัวเดียวนะครับ อ่า ซึ่งในที่นี้พี่มองละ เอ๊ะ มีตัวไหนบ้างนะ เนี่ยพี่มอง C ครับผม อ่า มอง C คาร์บอนนะครับ สังเกตดูว่าคาร์บอนฝั่งซ้ายนะครับ มาจากแค่ฝั่งตัวนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนคาร์บอนฝั่งขวามาจากไหน มาจากตรงนี้เท่านั้นนะครับ เห็นปะมันมาจากแค่สารตัวเดียวกันนะ อ่า สารตัวเดียวเนาะ ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ สารตัวเดียว โอเค เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าอะไรครับ แปลว่าน้องสังเกตดูฝั่งซ้าย C ตัวนี้มี C ตัวเดียว ฝั่งขวาตัวนี้มี C ตัวเดียว แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าน้องจำไว้เลยนะว่า ก้อนเนี้ยกับก้อนเนี้ย A ต่อ D เนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกัน โอเคปะเออ โอเค เพราะว่าคาร์บอนนะครับ ต่อคาร์บอนนะ อันนี้ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวานะ โอเคไหม อ่ะ จะได้ น่าจะได้แบบนี่นี่เขียนไว้หน่อยแล้วกัน อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ฝั่งขวานะครับ เออ ฝั่งซ้ายคือฝั่งผลิตภัณฑ์เนาะ ฝั่งขวาคือฝั่ง product นะครับ เออ อัตราส่วนฝั่งซ้ายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกัน เพราะฉะนั้นแล้ว A ต่อ D มันก็ต้องเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกัน โอเคไหม อ่ะ อันนี้น่าจะเก็ตเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อไหนไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งกัน ซึ่งเราก็ได้แล้ว ตัดได้กี่ช้อยครับ อ่ะ ข้อ ข้อหนึ่งก่อนเลย นี่ A กับ D เฮ้ย หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้ หนึ่งต่อหนึ่ง ถูก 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 อ่ะ ถูก ต่อไปข้อห้าเอ้ย ไม่หนึ่งต่อหนึ่งว่ะ มันหนึ่งต่อสาม เพราะฉะนั้นตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้งไปเลย จึ๊บ นี่ โอเค ไปต่อ ไปต่อ อ่ะ หาดูต่อว่าจะเป็นข้ออะไรต่อนะครับ ซี อาร์ ดู ซี อาร์ นะครับ สังเกตว่า ซี อาร์ เนี่ย ซี อาร์ ปุ๊บใช่ไหม อันนี้มันเป็น เอ่อ มาจากแค่ตัวนี้กับ เอ่อ ฝั่งซ้ายมาจากแค่ตัวนี้ ฝั่งขวาก็มาจากแค่ตัวนี้เนาะ เห็นปะมาจากแค่สารตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เออเราก็จะดูละ ซี อาร์ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น เอ่อ อ่ะ พี่เขียน ซี อาร์ ขึ้นมาก่อนนะ ซี อาร์ ฝั่งซ้ายกับ ซี อาร์ ฝั่งขวานะครับ ซี อาร์ ฝั่งซ้ายเนี่ยมีสองตัวถูกไหมนี่สังเกตดูมันมีสองตัวห้อยสองนะครับ ซี อาร์ ฝั่งขวามีกี่ตัวมีหนึ่งตัวนะครับ อ่า มันไม่ห้อยอะไรเลยแสดงว่ามีหนึ่งตัวเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นสองต่อหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว B ต่อ แสดงว่าอัตราส่วนของ โอเค แสดงว่าอัตราส่วนระหว่าง เอ่อ B กับ E อ่ะ อืม แสดงว่าเลขดุล เลขดุลของ B กับ E อ่ะ เออ พี่ พี่เขียนนี้แล้วกันนะ อืม อ่ะ พี่เขียน ต้องเขียนนี้แล้วกัน ใช่ เดี๋ยวน้องงงนะครับ คือ A ของ เอ่อ คือของฝั่ง C เนี่ย A ต่อ A กับ I E เนี่ยนะ โทษที A กับ เอ้ย A กับ D นะครับ มันจะเท่ากันเนาะ อืม แต่ถ้าเป็น C กับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย ซี อาร์ เนี่ยนะ อืม น้องลองดูนะ แสดงว่าเลขดุลของ เลขดุลของ E นะครับ เลขดุลของฝั่งขวาเนี่ยนะ มันจะต้องเป็นสองเท่าของเลขดุลฝั่งซ้ายถูกไหมครับจินตนาการดูนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น ซี อาร์ คูณสองถูกไหม แต่อันเนี้ยเป็นเป็น ซี อาร์ แค่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราต้องคูณ เวลาเราดุลอ่ะ น้องจินตนาการเวลาดุลธรรมดาเลยนะ เราต้องคูณสองไปฝั่งนี้ถูกไหมเออ เราต้องคูณสองไปฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เลยครับว่าเลข เอ่อ เลขดุลของ เลขดุลของ B นะครับ ไปโทษที เลขดุลของ E นะครับ จะเป็นสองเท่าของ B โอเคไหมอ่า สอง บี โอเค อ่ะ ปึ๊บปึ๊บนี่แล้วกัน สอง บี โอเค จริงๆแล้วมันก็ มันก็ตรงตามอัตราส่วนนั่นแหละครับ อืม ตรงตามอัตราส่วนเนาะ อืม โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ โอเค เราก็มาดูต่อนะครับ เราก็มาดูต่อเลยของ เอ่อ B กับ E เนาะ อืม B กับ E เนี่ย E ต้องเป็นสองเท่าของ B นะ E ต้องเป็นสองเท่าของ B นะ เรามาดูกัน เอ้ย หนึ่ง สอง สองเท่า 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 อันนี้แสดงว่าตัดไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย ได้แค่นี้แหละนะครับ อันนี้คือการใช้อะตอมได้แค่นี้นะ อืม ไม่มีตัวอื่นละ ตัวอื่นใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาใช้อะไรต่อครับ เราต้องมาใช้ประจุนั่นเองครับผมนะ ประจุเนาะ โอเค เราก็ใช้เรื่องประจุนะครับ มาคิดนะ ประจุก็เราก็จะมาคิดกันเลยดีกว่านะ ก็มา ประจุฝั่งซ้ายนะครับ เออ มาเขียนเลยดีกว่าเนาะ ประจุนะครับ ฝั่งซ้ายมีเท่ากับเท่าไหร่บ้างนะ ไม่ประจุสิ ประจุฝั่งซ้ายก็จะมี A คูณกับศูนย์เนาะ ก็คืออะไรครับ เราจะเอาเลขดุลนะครับ คูณกับเลข เอ่อ คูณกับประจุของประจุรวมของทางก้อนเนี้ย ซึ่งดูยังไง ดูจากมุมบนขวานะครับ อืม โอเค A บวกศูนย์ B บวกลบสองนะครับ แล้วก็บวกกับ C คูณบวกหนึ่ง เอ้ย C คูณ C คูณหนึ่งนะครับ อ่ะ ซึ่งประจุสองฝั่งต้องเท่ากันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะต้องเท่ากับฝั่งขวาด้วยนะครับ ฝั่งขวามีอะไรบ้าง มี D คูณศูนย์ มี E บวกสามนะครับ แล้วก็มี F คูณศูนย์นะครับ อันนี้ต้องขออภัยในเรื่องของ <laughs> ในเรื่อง เอ่อ มัน มันตกไปนิดนึงเนาะ โอเค ซึ่งคูณออกมาเนี่ย มันก็จะได้ว่า เอ่อ C ลบ สอง B เท่ากับ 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 เท่าไหร่ครับ สาม E เนาะ โอเค น้องก็ลองมาดูเลย อ่ะ C ลบ สอง B มันเท่ากับ สาม E หรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้คือเลขดุลของมันนะ อ่ะ เรามาดูซิ C ลบ สอง บี เนาะสิบสี่นะอ่ะอย่างข้อ choice แรกนะสิบสี่ลบสองคูณหนึ่งก็สิบก็จะได้เป็นสิบสองเนาะสิบสองเท่ากับ สาม อี หรือเปล่า สาม อี คือเท่าไหร่ครับ สาม อี คือหกเนาะไม่เท่านะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตัดทิ้งข้อหนึ่งตัดทิ้งตามทันไหมตามทันไหมโอเคก็คืออ่าเอาเดี๋ยวทำทีละ choice แล้วกันเนาะก็คือ C มันคือสิบสี่อ่ะ สอง บี เท่ากับสองเนาะสิบสี่ C ลบ B เท่ากับสิบสองนะครับอ่ะ C ลบ สอง บี เท่ากับสิบสองนะซึ่งมันจะเท่ากับ สาม อี ไหมลองดูสิ สาม อี เท่ากับเท่าไหร่ สาม อี ตรงนี้เท่ากับสองคูณสามก็ได้ไปหกเนาะโอเคเนี่ยในที่นี้นะครับเนี่ยก็ได้หกเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่เท่ากันเนาะเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นข้อแรกไม่ใช่นะครับเอาไปต่อไปต่อข้อสามข้อสองนะครับเอ่อ C ลบ สอง บี ได้เท่าไหร่ C ลบ สอง บี ได้แปดลบสองถูกไหมได้หกเนาะ สาม อี ตรงนี้เท่ากับหกนะเฮ้ยมีเคล้ามีเคล้าอ่ะยังไปต่อได้ข้อสองไปต่อได้นะไปต่อข้อสามเนาะ C ลบ สอง บี เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับแปดลบสองซึ่งมันเท่ากับหกเนาะ สาม อี ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่หกเหมือนกันเอ้ยอ่าข้อสามไปต่อได้ข้อสี่ล่ะ C ลบ สอง บี เท่ากับแปดไม่โทษทีไม่ใช่แปดแล้วสิบสี่ลบสองเท่ากับสิบสองเนาะ สาม อี ตรงนี้เท่ากับหกอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ละตัดทิ้งครับเรียบร้อยโอเคอ่ะอ่ะพี่พอเราได้อย่างนี้แล้วยังไงต่อครับพี่อ่ะก็ง่ายๆเลยครับ <laughs> คือถ้าเกิดมันเหลือสองช้อยอย่างนี้แล้วอ่ะเราก็ทำไงต่อเราก็มานั่งเราก็มาแทนเลยครับว่าสุดท้ายแล้วประจุมันเท่ากันหรือเปล่าเนาะโอเคไหมอืมเราก็ลองแทนเข้าไปเลยนะครับโอเคอ่ะพี่ก็ลองดูก่อนเลยนะครับพี่ก็แทนเข้าไปเลยนะพี่จะแทนไอ้ตัวนี้เป็นสามนะครับอืมแทนตัวนี้เป็นหนึ่งนะเราก็แทนตัวนี้เป็นแปดเอ้ยแทน C เป็นแปดเนาะอืมเออหรืออย่างหนึ่งที่ดูง่ายๆเลยก็ได้ครับว่าอ่ะไม่ไม่ต้องดูก็ได้แทนแทนธรรมดาไปเลยก็ได้นะครับอืมเดี๋ยวอันนี้วิธีนี้มันจะคนทำคนอื่นจะทำตามได้ยากนิดนึง <laughs> โอเคอ่ะแทนไปเลยนะครับก็ไปลองแทนไปสามอันนี้สามนะอันนี้หนึ่งอันนี้แปดนะครับอันนี้สามอันนี้สองอันนี้อาจจะเป็นเจ็ดหรือแปดก็ได้อ่ะพี่ลองแทนเจ็ดก่อนแล้วกันนะครับโอเคไหมอืมอ่ะพี่อาจจะลองนับมาสักอันหนึ่งนะครับคือเนื่องจากว่าอ่ะพี่พี่พูดตรงนี้แล้วกันนะเทคนิคตรงนี้คืออะไรคือเนื่องจากว่ามันแตกต่างกันแค่ตรงนี้ถูกไหมเจ็ดกับแปดของ เอช ทู โอ ถูกไหมครับเออเจ็ดกับแปดของ เอช ทู โอ เพราะฉะนั้นแล้ว เอช ทู โอ มีอะไรครับมี H กับมี O ถูกไหมครับเออมี H กับมี O เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปเสียเวลานั่งนับไอ้พวก C พวกเอ่อพวก C ไหมพวก ซี อาร์ พวก C ไหมไม่นะเราไม่ต้องเสียเวลานับนะเราเราก็นับของ H หรือ O ก็ได้นะเราก็นับของ H หรือ O เลยแค่นี้พอนะครับอ่ะอย่างเช่นพี่ก็นับเลยพี่นับเอ่อเป็น H ละกันง่ายดีนะ H ฝั่งซ้ายมีเท่าไหร่นะครับ H ฝั่งซ้ายนะครับมี สมมุติว่าพี่ให้มันเป็น เจ็ด ก่อนนะ เอาเอาเอา F เท่ากับ เจ็ด ก่อนนะ โอเค อ่ะ H อ่ะพี่จะนับ H ฝั่งซ้ายนะ H ฝั่งซ้ายก็จะมีจะเป็นเอ่อสามคูณสี่นะ เพราะว่าในก้อนนี้มี สี่ h นะครับอ่าสามคูณสี่บวกกับ แปด h นะครับ ก็จะได้ออกมาเท่าไหร่ครับสิบเอ่อสาม สี่ สิบสอง สิบสอง ยี่สิบเนาะ อันนี้ ยี่สิบ นะครับ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวามีเท่าไหร่ ฝั่งขวา h เท่ากับสามคูณสองนะครับ ก็คือบวกแล้วก็บวกกับเจ็ดคูณสองเนาะ ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ครับสาม สอง หก เจ็ดคูณสอง หกบวกสิบสี่อ่ะ ได้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นแล้วเรารู้แล้วว่ามันเท่ากันเนาะ เนี่ย h เท่า อ่ะ จริงๆ h เท่าเนี่ยน้องสามารถตอบได้เลย โอเคไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า h เท่า o มันต้องเท่านะครับ อ่ะ แต่ว่าถ้าเรายังแบบเอ้ย ไม่ เออไม่สบายใจเลยพี่ทำไงต่อ อ่ะ นับ O ต่อ เออ นับ O ต่อเลย นับ O นะครับ อ่ะ พี่นับ O ต่อ O ฝั่งซ้ายเท่าไหร่สามคูณหนึ่งบวกกับเจ็ดคูณหนึ่งโอเค ฝั่งขวาล่ะ เอาเอ้ยอันนี้ได้สิบเนาะ โอเค ฝั่งขวานะครับ ได้กับสามบวกกับเจ็ดเนาะ ได้สิบอุ้ย เท่ากันเลยนะครับ H กับ O เท่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอบข้อสองได้เลยนะครับ โอเคไหม ตามนี้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ